เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ Civic ES นะครับ หรือว่า Civic Dimension นะ คันนี้เดิมมีถุงลมด้วยนะครับ มี Airbag นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อันนี้พวงมาลัยดูผ่านตาแล้วคิดว่าน่าจะเป็น FD FB อะไรอย่างเงี้ย FD หรือ GE นะ เดี๋ยวผมจะเปิด on กุญแจนะครับ เห็นไหมครับ มีไฟ Airbag อยู่นะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะดับ เห็นไหมครับ ดับไปแล้วนะครับ แปลว่า Airbag ลูกนี้ใช้ได้นะผมสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวผมจะ test ปุ่ม multifunction ให้ดูนะครับ นี้ผมเดี๋ยวกดกลับก่อนตอนนี้เป็นกล้อง 360 อยู่ เห็นไหมกดนี้กดกลับเห็นไหมกดอันนี้โหมดก็จะเปลี่ยน หน้านะครับ อันนี้เป็น FM นะ เห็นไหมกดอีกก็จะเปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีก เห็นไหม เพิ่มเสียง อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะ เห็นไหมเพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้ เดี๋ยวนะผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ FM เดี๋ยวผมกด Channel ที่ผมไม่ให้มันมีเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเพลงมันจะเป็นติดลิขสิทธิ์อะไรนะอันนี้เห็นไหม อ๋อนี้พี่อันนี้เขาไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวผมเปิด YouTube ให้ดูดีกว่ามันจะได้เห็น นะครับ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่ พี่เขาโหลดไว้นะ ผมกด next นะครับ กด channel บวกนะครับ เปลี่ยนคลิปเห็นไหม นะเท่ากับว่าอันนี้ใช้ได้นะ ทีนี้กดปุ่ม speak นะครับ กดปุ่มนี้นะ มันจะเข้าโหมดไอเนี่ยไอ Google อะไรเนี่ย เห็นไหม แล้วก็อันล่างกดอันล่างนี่ดึงขึ้นนี่จะเป็นรับสาย นี่อันล่างอยู่นี่ อันล่างนี่ กดขึ้นจะเป็นรับสายเห็นไหม กดลงวางสาย เท่ากับใช้ได้ทุกอันนะครับ เรียบร้อยนะ อ่ะแต่ก็ดัง ปกติดี โอเคครับ